ก็โอเคครับวันนี้ก็อยู่ผม ช่อง MAFiATH นะครับ ก็วันนี้ผมจะมา cast เกมXSHOT เนาะเกมในตำนานครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเล่น โหมดซอมบี้แล้วก็โหมด ฆ่ากันเนาะ ก็เดี๋ยว ให้เพื่อนผมเชิญเนาะ
เอาสวัสดีทำอะไรหรอ
ก็เป็นไก่นะไก่อีกตัวหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่แล้วฝากช่องด้วยครับ
ใช่แล้วฝากช่องด้วยครับฝากช่องด้วย
ก็ใครอยากไปติดตามก็ ชื่อ BXBZ นะครับเกมเมอร์ ตามชื่อเลยครับ ก็เริ่มเลยครับ
ช่วงนี้ก็
ช่วงนี้ก็
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ลงคลิปนะครับโทรศัพท์มัน
กาก
กาก
โอเคเริ่ม
ไป
เลย
กดเริ่มเลย
เริ่มเลยไหมเพื่อน
เริ่มเลยครับ
โอเค
ก็เป็นเกมในตำนานอีกเกมหนึ่งเนาะที่ผมเล่นสมัยเด็กๆนะครับ ก็ย้อนรอยครับ
กดยอดลอย
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน คืออยากโดนสัก10-0นะ <laughs> คือแบบช่อง BXBZ ก็ไม่เท่าไหร่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะตบโชว์
ตบโชว์อะ มันต้องโหลด Discord อะมันจะโหลดตั้งแต่แรก
มาดิมาดิ เฮ้ยใครวะ อ้าวแตกหนึ่งครับ เอาวะเฮ้ย โอ้โหแม่งเกิดนะ เกิดด้านหลังผมอะ เอาแตกไปดิ เอาวะตึงนะ ตึงอย่างกับฟรีไฟท่านผู้ชม โอ้โห <laughs> ให้โดนเอาคืนว่ะ เฮ้ยใครวะ เอามีดฟันด้านหลังอะ ได้ไหมวะผมไม่ เอาละปืนยิงแม่งเฮ้ย
อยู่ไหน
เอามาดิ ไหวหรือเปล่า
เราเพิ่งเข้าเกมมานะครับท่านผู้ชม
ไหวหรือเปล่า เอาวะ เอาแตกไปดิ เฮ้ยเอาจริงๆมันก็สนุกนะครับ แต่ก่อนเล่นในคอมคือแบบ สนุกโคตรอะ อ้าวโดนยิงหัว ดึงหัวโอ้โห
มาเฟียอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่ฟรีไฟครับดึงหัวได้ เฮ้ย ลูกกระสุนใครวะอ้าวแตกไปดิเฮ้ยโดนหลอย
เอามาเฟียแตกเฉย
เฮ้ยใครวะ
มาเฟีย
เพื่อนผมอยู่ไหนวะ ไก่ตัวน้อยๆช่อง BXBZ อะ
สวัสดีครับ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 
อ้าวเฮ้ย เอาแม่ง ใครฆ่าวะ ไก่ตัวน้อยๆแม่งหลอย
นายอยู่ไหนวะเพื่อน
เอาว่ะ เฮ้ย มาดิเปิดก่อนก็ไม่ได้เปรียบนะครับ เฮ้ย
เจ็บนะเจ็บนะ
เกมนี้มีท่าเต้นด้วย
เจ็บนะเจ็บนะ
ดูท่าเต้นนะ เป็นไง
เอาไม่รู้
สวยไหม
แอด
เฮ้ยใครวะ
มาเฟีย
โอ้ยยิงไม่โดน
มาเฟียโดนยัง
โอ้ยเรียบร้อย เฮ้ย ตอนนี้ผมอยู่ลำดับที่3เนาะ10 คิว ไอคนที่1มันฆ่า15อ้าว
เอาดี
เดี๋ยวผมจะเอาที่1เว้ย
ไอ้มาเฟียอยู่ไหนวะ
ตายอีกหนึ่ง ผมจะพยายามไม่ตาย คือจะเอาที่1เว้ยเฮ้ย ใกล้เข้ามาแล้วโอ้ ไอตัวนั้นแม่งเล่นเก่งนะ เฮ้ยไอบิ่มเป้าวะ
ใครวะอยู่บันไดวะ
เฮ้ยโอ้โห
เอาไอ้เหี้ย
โอ้โหได้ที่2ปะเนี่ย ก็จบแล้วผมก็ได้ที่2โอ้
ท้าไป
เดี๋ยว
มีเกมไหม มีเกมปะ
เกมหน้าคือเราจะเล่นโหมดมัมมี่ผมได้ที่2นะครับ
มัมมี่ใช่เปล่า
โอ้พลาด ไม่งั้นได้ที่1แล้ว คืออ่อยให้ BXBZ Gamer ครับ
ใช่เปล่า
ดูดิเขาฆ่าได้6คิวอะโอ้ กระจอกเกินเนาะ ใครที่อยากให้ผมมา เล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์เลยครับ คือ Free Fire ช่วงนี้ผมก็ดันแรงอยู่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้ คือ Free Fire ช่วงนี้คือ ผมแบบไอ้นั่น ดันแต้มอยู่ นี่เพื่อนผมแบบผมจะ เอามันก่อนเลยเนี่ยผมได้เป็นมัมมี่เนี่ย <laughs> เรียบร้อย เพื่อนผมได้เป็นมัมมี่แล้วครับ
เอา
อ้าวเกินบางที
<laughs>
ยังไม่ได้เล่นเลย
เดี๋ยวผมไปล่า
ไอ้วะ
เอ้า
ไปล่าคนกันเนี่ยกูได้แล้วตัวหนึ่ง
กูได้
ทำอะไรครับ
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ตายไปหนึ่งครับ
ที่อาจจะมีคำหยาบหลุดรอดบ้างนะครับผม
ขอไปด้วยครับ
คุยกันภาษาเพื่อนนะ
เดี๋ยวผมจะเอามันให้ได้นะตรงนี้นะ
ตัวที่สองครับ
ฉันเป็นคนเดียว ไอตัวนี้มันบั๊กป่ะเนี่ย ทำไมมันไม่นั่นไม่ได้อะ
ตายนะตายนะ
เฮ้ยผมจะตาย เดี๋ยวผมเต้นก่อน อะไรวะ
มาเฟีย
เนี่ยเอาลุมไหมเอาไอ้ตัวนี้อยู่เนี่ย มันบั๊กปะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
เข้าไปใน
เออมันบั๊กอะ น่าเกลียดเกิน มันบั๊กนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปเอาอีกตัวหนึ่งดีกว่า ไปกดวิ่งเร็วไป ไอ้ตัวนี้เป็นฮีโร่ บั๊กเต้นหนอ ตายไปดิ
มาเฟีย
ไอ้ตัวนี้มันบั๊กเว้ย
เข้าเลยเพื่อน
จุดบั๊กเก่า โอ้เราน่าจะแพ้ เข้าไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก เราเต้นเลยเหลือ19 นาที คือยังไงก็แพ้ มันบั๊กนะ
มาเฟีย
<laughs> เด็กบ่นนะ เรียบร้อย5 4 3 2 1หมดเวลา ฝั่งมนุษย์ชนะเนาะ ก็ขออภัยเสียงรบกวนด้วยครับ เกมนี้ผมจะให้เป็นมนุษย์ไหมเนี่ย
เอาหลุด เจ็บปะ หลุดเพื่อน
มา <laughs> เด็กร้อง <laughs> เด็กร้องอ่ะ นี่เดี๋ยวผมไปอยู่จุดนี้ดีกว่า พับ สุดท้าย นั่งรอยิงมัมมี่อ่ะ มีใครมาเปล่า เอาวะ ตอนนี้มัมมี่เป็น5ตัวแล้ว คนก็เหลือ5ไอ้ตึงว่ะ อยากเป็นฮีโร่ว่ะ เดี๋ยวเต้นรอเลย จะเป็นฮีโร่คือผม วิ่งไล่ฆ่าแม่งเนี่ย เฮ้ยเหลือ3คนแล้วว่ะ เพื่อนผมยังไม่ได้เป็นมัมมี่ ยังเป็นคนยืนโง่อยู่ครับ
เพื่อนหลุดครับเพื่อนหลุด
เฮ้ยเอาว่ะผมได้เป็นฮีโร่ว่ะ
ใครครับใครเป็นที่โทร
เฮ้ยผมเอาปืนดีกว่า
จะเป็นมัมมี่เหรอ
เฮ้ย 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 ผมโดนนะ ผมจะโดนนะทุกคน เฮ้ย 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 เอาว่ะ ผมยิงลงพื้นนี่มันกระเด็นเนาะ <laughs> เอาว่ะ ตายไปหนึ่ง ตายไปอีกหนึ่งนะ เฮ้ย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 ผมจะโดนแล้ว ผมจะโดนแล้ว <laughs> เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ รอดอยู่ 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 ทุกคน รอดอยู่อะ เฮ้ย ลูกกระสุนหมด
เพื่อนเข้าเกมกันได้แล้ว
เอาว่ะ เฮ้ย 30 กว่าวิอะ โอ้ ตายแน่ 30 กว่าวิอะ โอ้ เกือบชนะว่ะ เหลือ 22 วิอะ ไอ้ฮีโร่อีกตัวหนึ่งแม่งเล่นไก่เกินนะ
ขึ้นไปเลยนะคะถ้าใคร
โอ้โห เด็กเล่นโคตรเยอะเกมนี้นะ
เป็น ออกจาก อื่นฮะ บอกไว้แล้วนะคะ
เด็กเล่นเยอะเกินเกมนี้
ต้องออกจากคนอื่นนะฮะ
ก็
พูดไว้แล้วนะ
ขออภัยในเสียงรถด้วย
ยังไงเราก็ไม่ได้เป็นนะคะ และเราก็มีปืนใหญ่ด้วยนะคะ
โอ้โห รถเยอะเกิน
ถ้าทำได้ ว่าเรามีนี่
อือหือ
นี่นะคะ
เด็กมันบ่นอะไรครับทุกคน
ยาน นี่อะไรอ่ะเพื่อน
เดี๋ยวเราลองมามี
เพื่อนคนนี้ก็ได้ ตอนนี้เหลือ
มีใครมาไหมเนี่ย เอาว่ะ
3 คน
มอมมี่ยังมาแล้ว มอมมี่น่าจะเป็นเด็กนะ ดูจากทรงละ
เราต้องให้เพื่อนเราเข้ามาอยู่ในมือก่อน
<laughs>
แล้วเราก็จะช่วยเพื่อนได้ค่ะ
เสียงเด็กอะ
แตกไปนะคะ
เด็กป่ะ
แล้วเราก็จะเหลือเพื่อนน้อยนะคะ
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
คน
เอาว่ะ เฮ้ย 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 เพื่อนโดน อ่ะ ได้เป็นฮีโร่ว่ะ ตัวฉันเองมันก็แย่ นี่ไงเพื่อนผมเนี่ย ผมฟันเพื่อนผมตายไปแล้ว นี่ ดูนะดูนะ ระวังนะระวังนะ อย่ามาสู้กับดาบผมนะ เจ็บนะผมบอกเลย ผมไม่กลัวผีอะมาดิ มาดิ มาดิ มาดิโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งตายไปอีกหนึ่ง อ้าวอ้าวกลัว เอาผีเห็นกลัวผมเว้ย อ้าวโดนไปอีกหนึ่ง อ้าวผีวิ่งหนีผมมา อ้าว ได้อยู่ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยผมโดนไปอีกหนึ่ง โดนไปอีกหนึ่งตายไปหนึ่ง สวยสวยเพื่อนผมมาช่วยแล้ว มาดิโอ้มนุษย์ชนะว่ะ ก็เราเก่งเกินอ่ะทุกคน ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 2-1 เนาะ มนุษย์ชนะไป2เนาะ เอาว่ะ โอ้โหรอบนี้ผมได้เป็นผี
หาย
โอ้โหอะไรวะ
มา
อะไรครับเนี่ย จะบั๊กเหรอเอ้ามันบั๊กอีกแล้วเอ้า เฮ้ยแบตเตือนพอดีพอดี พอดีฟันโดนนะ กลายเป็นผีอะ จังหวะนี้ผีได้เป็นอยู่ที่ ไม่ใช่ผีดิมัมมี่ ตอนนี้ น่าจะ ได้เป็นฮีโร่แล้วไอ้พวกนั้น อยู่ไหนวะอ๋อด้านบน กระโดดไม่ถึงนะ เดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดน โดนโดน โดน ไม่ได้ไม่ได้เราตายไม่ได้ เดี๋ยวขอเต้นก่อน
Yeah, we just playing around with this shit.
ฮีโร่อีกตัวหนึ่งมันไปไหน มันตายแล้ว เหลือตัวเดียว โดน วิ่งดิ วิ่งดี เรียบร้อย โอ้โห คนเหี้ยอะไรเล่นตัวอะไรก็โหดเลย
ก็ฟ้าไปนั่นเอง
ขออภัยในคำหยาบครับ
มาเรียบ
พอดีอินไปหน่อย อุปสรรคในการเล่นเลย
ก่อนนะคะ
ผมจะบังนะ ผมไม่ให้เขาขึ้นนะ
เป็น นี้ ได้
เล่นกวนส้นตีนก็
แล้วก็รอเพื่อนถอยไป
เฮ้ย โอ้โห เป็นผีอีกแล้ว
เราก็เจอเพื่อนเรา
เด็กบ่นบ่นเลยวะ
แต่ว่า
เด็กบ่นนะ
เพื่อนเราคน
ตอนนี้รำคาญเสียงเด็กมากเลยครับ
ว่า นางเก่ง มากแล้วนางก็โดนไป
กลายเป็นพวกกันละ
นั่นเอง แล้วคือ
โอ้โห อะไรวะ ฮีโร่แมงบัก โอ
นี้
จบแล้ว
คือ เขาเปิดจุดแล้ว เขาก็
โอ้ มันน่ารังเกียจเกินไอ้ฮีโร่ตัวเนี้ย โอ้ อย่าไปเอามันเลย น่าเกลียดเกินแม่งมันบักอะ เดี๋ยวเราไปเอาอีกตัวหนึ่ง ตัวนู้น ไหนวะ มา โดน 3 ที 4 ที เรียบร้อย ตาย จังหวะนี้ต้องเต้น อ๋อ มันบักว่ะ เอาไง เล่นน่าเกลียดเกิน แม่งเล่นน่าเกลียดเกินบางทีอะ โอ้โห ดูมันดี อะไรวะ เต้นดีกว่า อะไรวะ แม่งเล่นน่าเกลียดจัด แม่งบัก มนุษย์ชนะเนาะ ก็ น่าจะจบนะมั้งจบเป็นที่เรียบร้อยนะ
พาตูรอปิดคลิปอยู่อันนี้
ก็ตอนนี้เพื่อนผมก็หลุดนะเดี๋ยวผมได้ที่เท่าไหร่วะ ก็ได้ที่หนึ่งนะเนาะ ก็อยู่แล้วครับคือเราเก็บเยอะเกิน ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไร bye bye ไป